ลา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  ว้าว บรึนบรึนบรึน ถนนปลอดภัย
ถนนปลอดภัย สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูตัวอย่างการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบริเวณวงเวียน ที่วงเวียนต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ถนนจุดนี้ในช่วงที่การจราจรคับคั่ง ผู้ขับขี่มักจะฝ่าฝืนกฎจราจร ไม่ยอมขับเข้าวงเวียนให้ถูกต้อง โดยจะแอบกลับรถนอกวงเวียน แล้วขับตัดหน้ารถบนเส้นทางหลัก จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง แขวงทางหลวงกำแพงเพชรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันหาแนวทางลดอุบัติเหตุ ด้วยการกั้นแท่น barrier สร้างเป็นจุดกลับรถเพื่อบังคับไม่ให้ขับรถตัดหน้าค่ะ
เมื่อเรานำมากั้นแล้วรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งเส้น ทั้งป้าย ทั้งไฟกระพริบทำให้การจราจรเป็นไปตามที่เรากำหนด ผลออกมาจึงเป็นผลดีครับ อุบัติเหตุเกิดจำนวนน้อยมาก และในที่สุดก็เป็นศูนย์ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด